สำหรับฐานถัดมาชื่อฐานว่าบ้านมุมินนะคะ จะเป็นการพัฒนาในเรื่องของฐานใจนะคะ ด้านจินตนาการนะคะ ชื่อกิจกรรมในฐานนี้นะคะ หลักๆว่าศิลปะกับวิถีชุมชน การออกแบบนะคะ ทักษะหลักในฐานนี้นะคะ ก็คือเป็นการดึงในเรื่องของทักษะการยอมรับความแตกต่างระหว่างตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะตรงนี้ทักษะรองก็คือมีจินตนาการแล้วก็การคิดเชื่อมโยงค่ะ วัตถุประสงค์นะคะของกิจกรรมฐานบ้านมุมินนะคะ เพื่อเป็นการฝึกศิลปะตามจินตนาการของเด็กเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ความแตกต่างระหว่างวิถีวัฒนธรรมนะคะของศาสนาอิสลาม กิจกรรมนะคะที่ได้ออกแบบมีทั้งหมด หก กิจกรรมนะคะ ก็คือกิจกรรมแรกนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของมุสลิมนะคะ ก็คือให้ไปเรียนรู้มัสยิดนะคะที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ซึ่งก่อตั้งมา หนึ่งร้อย ปีนะคะ อีกทั้งในเรื่องของการละหมาด การแต่งกายนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมนะคะชาวมุสลิมที่อยู่ย่านนั้นนะคะ หลังจากที่ได้ไปชมมัสยิดแล้วนะคะ ก็มาตกแต่งหน้าขนมปังนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เพื่อที่จะดึงในเรื่องของความเข้าใจในด้าน การใช้พู่กัน การใช้สีนะคะ แล้วก็มีการทำกิจกรรมผ้ามัดย้อมไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งเป็นการวนฐานให้เด็กเนี่ยได้สร้างสรรค์นะคะ ถ่ายทอดจากสิ่งที่ตัวเองได้ไปเยี่ยมชมมานะคะ แล้วก็กิจกรรมถัดมาในช่วงบ่ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการที่ให้เด็กนะคะ ได้ทำลูกชุบค่ะ ระบายสีจากผ้าบาติก แล้วก็ระบายสีกระเป๋า ตรงนี้เด็กๆก็จะได้ สร้างสรรค์ศิลปะนะคะ ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ เพื่อที่จะ ให้เด็กนะคะ ได้มีความคิดสร้างสรรค์ ให้เด็กได้มีจินตนาการการเชื่อมโยง การทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ยอมรับความแตกต่างระหว่างตนเองกับผู้อื่นได้ในระหว่างทำงานนะคะ ได้เรียนรู้จักกันและกันมากยิ่งขึ้น ผ่านกิจกรรมฐานนี้ค่ะ